โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TARYN นะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Fortnite ซึ่งเกมมันอัป patch ใหม่เว้ยมันมีพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ เออพวกพลังพลังมนุษย์อะเขาเรียกว่าอะไรอะนี่มันจะเป็นพวกมี มีเครื่องบินที่ลงไปจอดนะท่านผู้ชม แล้วแล้วเราก็จะไปเอาไอ้พวกพลัง ของมันมาเล่นกันนะท่านผู้ชม เอ้ยลงตรงนี้เลยแล้วกันนะเราชอบไปแย่งนะท่านผู้ชมมาเราจะไปแย่งคนกันดีกว่าว่ามาดูว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะได้ตัวอะไรบ้างซึ่ง ซึ่งที่ผมได้ บ่อยๆนี่ก็คือเป็นตัวไอ ไอตัวต้นไม้อ่ะเออ ในหนังอะไรสักอย่างมันน่าจะไม่มีคนนะแล้วผมจะได้วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็ไปเอาไปยิงนี่ไง แล้วต้องยิงโดนนะ คือผมก็งงงงตั้งนานเลยมันต้องทำยังไงให้มันได้ มันต้องยิงโดนอ่ะแล้วมันจะมี item drop ลงมานะท่านผู้ชมแล้วกล่องอ๋อเนี่ย โดนมันบินเข้ามาใกล้แถวเราแล้ว อ่ะอันนี้อ่ะ นี่อ่ะถ้ายิงแตกแล้วของมันจะร่วงนะนี่จะ drop ประมาณนี้นะนั่นไงสีทอง ตายแล้วมันเห็นวะน่ะ ยังไม่เห็นนะท่านผู้ชม ตับ ตับตับ ตับเอออุ้ยมีสีทองด้วย มันจะเห็นวะ มันน่าจะไม่เห็นโอ้โหเพื่อนเราตายไปตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยไม่มีโล่ นี่นะเราได้มาดูว่าเราได้อะไรนะเราไม่ได้ไอ้พวก ของนะอุ้ยปืนนี้แรงอยู่นะท่านผู้ชมผมเล่นไปตามเมื่อกี้โคตรแรงโคตรพ่อโคตรแม่แรงแต่มันยิงมันยิงช้านั้นไม่ใช่ปืนกลนะเออ มันก็จะยิงช้าหน่อยๆเนี่ยจะยิงประมาณเนี้ย ตับตับตับ แต่สีทองมันก็แรงนะท่านผู้ชม ยิงแป๊บเดียวก็ตาย แต่มันยิงไม่ไหวแต่ผมชอบมากเอ้ย มาดิมาดิ ขอไปเอาของใน นี้กันมาดิอ่ะมันไม่เห็นเหรออ่ะเห็นละ มาดิ ชาร์จ เฮ้ยโอ้โหติด โอ้ยเดี๋ยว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 แม่งมีคนมายุ่งว่ะฮัลโหล อุ้ย what เออ โอ้โหมันโดนคนมายุ่งอ่ะโอ้โหแล้วเพื่อนเราอยู่ตั้งไกลมาเว้ยท่านผู้ชม ถ้าเป็นท่านผู้ชมแบบเมื่อกี้ก็น่าจะไม่ยอมนะท่านผู้ชมแม่งคือแบบโดนแจมมาแต่ไกลเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะลองไปไกลๆบ้างครับตรงนู้นนะตรงนี้ไม่เอานะคนน่าจะลงเยอะนะเดี๋ยวโดนแจมอีกโหแม่งโดนบอสยิงตายโคตรอนาถเลยท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะมาลงใหม่กันดีกว่านะมาดูว่าของมันจะดีจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะไอเทมความสามารถพิเศษหรือเปล่านะท่านผู้ชมขอปืนเอ้ยสวย นี่ยังมีปืนไปยิงละ โอ้ <coughs> หายไปครึ่งตัว มาดีมาเราไปล่าบอสกันดีกว่าท่านผู้ชมขอกินยาเอ้ยยังไม่กินนะเผื่อมียาเล็กอุ๊ยวงแม่งเราต้องรีบทำเวลาว่ะวงมันบีบอะ เฮ้ยมันมีคนเหรอ คนอยู่ไหนวะเอ้ยขอแจมแล้วกันนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาดีมาดีมา มาดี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 ขอแจมแล้วกันขอแจมแล้วกัน เมื่อกี้โดนแจมไปมาดิ อย่าบอกนะมีคนหนึ่ง ไม่น่ามีนะ ขอไปเช็คมาหน่อย มาดิมามาดิเมื่อกี้โดนแจมอะรอบนี้ขอแจมมั่งแล้วกัน เอ้าไปแล้วเหรอโอ้โห มีปืนลูกซองจะไปวัดกะ โอ้ยดรอปสักไก่เลย แล้วปืนไม่มีกระสุนด้วย ประเด็น โดนหาย เอ้ยเนี่ย มันยัง มีบอสอีกเหรอ เฮ้ยวิ่งไปไหนอะ มาดิ มาดิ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 ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วย โอ้โหแม่งขอแฮกมาก่อน นี่มันสามารถแฮกได้นะไอ้พวกบอสพวกนี้นะ โอ้ยโอ้โหจะเพิ่งรีบตาย ขออยู่เป็นกำลังเสริมมันเออ อยู่ไหนวะโดนโอ้โหอยู่กลางน้ำ มีฉลามมั้ยนะ ไม่มีจะได้ยิง ตึ๊บ เออนี่ไงได้ของแล้วท่านผู้ชม โอ้เป็นสเก็ตบอร์ดนะท่านผู้ชมไอตัวที่มันเป็นตัวเหล็กอะผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วเนี่ยมันจะคีย์บอร์ดนี่เป็นไง โคตรแจ่ม บอกเลยว่าโคตรแจ่มเอาปืนนี้ไว้เล่นแล้วกันโอ้อยากได้สีทองว่ะ อือหือเอ้ยเดี๋ยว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 ลืมว่ามีของตรงนี้ โอ้ย นี่อะ ยิงยาวแล้ว วงจะบีบแล้วด้วยประเด็น ปืนนี้อ่ะไม่ใช่ปืนนี้ เออ อ่ะแล้วจะ เฮ้ยวงบีบแล้วโอ้โหรีบเกินบางทีอ่ะ กินยาก่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ยเพื่อนเรายังอยู่ครบว่ะโอ้แต่ก็อยู่ไกลอยู่นะ เราต้องรีบกลับไปหาเพื่อนแหละไปรวมแก๊งกัน เฮ้ยอุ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 ้ย ออกไงวะเนี่ยเอา เอาเฮ้ย อือหือ เฮ้ยเรามีที่บินอยู่นี่ว่ะ ขอสร้างที่สูงๆก่อนจะได้บินเยอะๆไม่ใช่หุ่นยนต์เราขึ้นมาแล้วตายนะเฮ้ย อย่าขึ้นตามมานะเว้ย ขอให้มันเดินมาแล้วกัน ไปเอ้ย นี่เป็นไง ขี่สเก็ตบอร์ดโคตรเฟี้ยวโอ้โหแล้วอย่างสูงด้วย บินไกลด้วยประเด็น เชดเค โคตรแจมโอ้โหแต่เลือดจะหมดแล้วโอ้โหวงมันบีบ ถึงไหนวะเนี่ย โอ้โห มีรถปะวะเอ้ยนี่ไงรถขับได้ปะเนี่ยเฮ้ยขับได้ขับได้ โอ้โห ไปครับผม ไม่อยู่แล้วบอกเลย เฮ้ย เลือดจะหมดจิบหายโอ้โหแล้ววง วงวิ่งอย่างไวอะไวกว่ารถอีกดูดิ โอ้โหขอเข้ากัน ไม่ไหววะ เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนมีรถนี่ว่ะ โอ้โหวงมันโคตรไวอะ เออ อย่ามาชนนะเว้ยเฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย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 มีคนยิง ขอปั๊มยาก่อน ใครเดินวะมีเสียงตีนด้วย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเข้าวงก่อนอุ้ยฝั่งนี้ก็มีอือหือ โอ้โหมีทั้งสองฝั่ง ตายแน่วันนี้ตายแน่ จะอยู่รอดที่หนึ่งไหมเนี่ย น่าจะไม่รอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยตีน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  ใครเดินมาวะ เนี่ยเจอละ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดนเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่นจ๋าเลยอะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อ้าวมันไม่เห็นเหรอ เฮ้ยโดนสวย มาดิมาดิ มาดิมาดิเอ้าไม่โดนเหรอเฮ้ย เออ ยิงยากยิงยิงจังวะโอ้โหแล้วดูวงบีบ โอ้โห ขึ้นรถครับจังหวะนี้เอ้ย เอ้ย มันเอามาจากไหนวะ โอ้โห ไอ้ปลาปลา ขอแล้วกัน สวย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  อืมอุ้ยโอ้โห ของแรจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยววงบีบไปดีกว่า ขอเข้าวงก่อน โอ้ยมีเรือด้วย นี่นี่เรืออยู่ข้างหน้าเห็นไหม มีลูกศรชี้เอ้ยนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่ง ยังไม่บวกนะยังไม่บวกนะใจเย็นนะเพื่อน ขอเข้าวงก่อนอุ้ยเหมือนจะมีกระสุนมาทางนี้ ไปดีฝ่ามาดีมาดีใครไวกว่ามา มาดี มาเข้าวงแล้วมา เอ้ยไอ้เหี้ยคน โอ้โห หาได้ไปอย่างงี้ใช่ไหม ตายแน่อยู่ไหนวะ มันไม่โดนไอ้โดนโดนแล้ววะ เอามันขับไปไหนอะ ท่านผู้ชมมันขับไปไหนวะน่ะ เอาตายนะเอา มันอุ้ย มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว มันยิงมาแล้วท่านผู้ชมอือหือ อยู่ไหนอะมาดิ เห็นแล้วมา โอ้ มันติดอะ อ่าเครื่องบินด้วย มาดิโดนคนด้วยมา มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห มันมาตอนไหนวะเนี่ยเออ เกือบตายแล้วไงเพื่อนช่วยก่อน ช่วยเราก่อนเพื่อน ฮิวให้เราด้วย โอ้ยเกือบตาย สวยเป็นไง ตายแล้วไปหายาดีกว่า นั่นไงยา อ้าว ไอ้แล้วมันยิงโดนด้วยวะ เช็ดโคตรแม่น ขอละกัน เออได้ยาใช้ละ เอ้ยแล้วเพื่อนมันยิงโดนเนี่ยวะ แม่นเกิน มันมาจากโอ้ยหลายที่อยู่นะเนี่ย อือหือ อ๋อ ตรงฮอทุบไอ้นี่ก่อน ไม่มีคน ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า วงบีบ ไปแล้วเพื่อน เอ้ยโอ้โหไม่ถึง แม่งเอ้ยเอ้ยมีคนนี่ว่า มันมีคนอยู่มันมีคนอยู่ เอาแล้วจะ หืม แล้วดูวงบีบด้วยนะ มายิงมาดิ ยิงมาดิเฮ้ยปืนสกา สกาเหรอ มาดิมาดิ อ่ะสกาอยู่ไหนวะนี่ไง สับเปลี่ยนสับวางครับผมโอ้ยเพื่อนดาว มันบวกกันข้างบนอะบวกทำไมข้างบนวะเอ้ยปืนแล้วนะอันนี้คืออะไรอะ อะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะ มาดีมานี่ที่ยิงลำแสง อุ้ยโอ้โหบานเกนกี่ โอ้โหแม่ง โคตร วงบีบแล้ววงบีบแล้วไปไงวะเนี่ยเพื่อนก็ทิ้งไม่ได้โอ้แล้วโดนเล็งด้วยมันเล็งกันตรงไหนวะจะถึงจะถึงวงแล้ว โอ้ย ข้างขวาก็มี ไปละไปหาบ้านอุดหนุนไปหาบ้านอยู่ก่อน เฮ้ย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 โอ้ยกำลังไฟแรง นี่ไง ได้แล้ววะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นต้องบอลเกงกีสักลูกแล้ว บอลเกงกี โอ้โห ไม่ถึงอีกเหรอ อะไรเกินโอ้โห ขนาดนี้ยังไม่ถึงเลย มันต้องเงยขนาดไหนวะเหมือนมีคนเดินมา ใช่ปะ ไม่ใช่ตาฝาด โดนไปดิ เลือดลดสามสิบสอง เพื่อนเข้าแล้วเหรอ ใจเย็นนะเพื่อนวงบีบเอ้ยเราอยู่กลางวงพอดีว่ะ airdrop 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 ร่วงเหรอ airdrop ยังไม่มาเฮ้ยมันมาละ มาดิมาดิมาดิเอ้าดาวเรียบร้อยยิงซ้ำยิงซ้ำมาดิ มา แตกหนึ่งเอ้ยยิงจากทางไหนวะมันมีปืนอะไรให้มั้งขอปืนดีๆได้ไหมเฮ้ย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  มาดิโดนโดนโดนดิโดนหัวเรียบร้อย โหดเกิน โหดเกินฮัลโหล เหลือหกคนหก สี่สี่ห้าหกเหลืออีกสองตีปะ เหลือตีหนึ่งเหรอบอลกันกี่สักลูกไหม บุ้มมาดิ มาดิมาดิ บอลเกงกี่ไปหน่อยอุ้ยมีไฟไหม้ด้วยนะโคตรเถื่อนบอกให้มันอยู่ไหนกันวะอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงเหลือห้าตัวสามเราเหลือสองมันเหลือสามเหลือตีหนึ่งผมเจอผมบินนะบอกให้ เฮ้ยเกาะเฮ้ยโอ้โหวงแม่งเอ้ยมันอยู่ตรงไหนกันวะอยู่ในบ้านนี้เหรอ อุ้ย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  โอ้โหแม่งยิงสาดอย่างเดียวเลยวะ เฮ้ยขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อน โอ้โห ไปแล้วไม่อยู่แล้วเอ้า โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหดาวเรียบร้อย เอ้าแล้วเพื่อนไม่ช่วยเลยเนาะ ในตัวเดียวด้วยเอาดิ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  อย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะขออย่าตาย อย่าตายเลย เรียบร้อย ผมตายไปแล้วมาเหลือเพื่อนอีกตัวหนึ่งมาจะไหวปะวะ หนึ่งต่อสองต้องไหวดิเอาดิเออเออเออเอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายดิเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยได้ที่สองอีกแล้ว โอ้โหแม่งบินมาแต่ไกลเลย เย็ด เย็ด <laughs> เยอะเยอะเยอะเอ้ย เอ้ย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  โอเคนะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเราได้พลังวิเศษมาแล้วเราได้เป็นมนุษย์พิเศษแล้วมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะท่านผู้ชมถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย